อะไรลูก
เอารีโมทใส่นิ้วหนูโยนแรงอ่ะ
แล้วหนู ใครเป็นคนทำพี่เกต หนูทำพี่เกตเหรอ ฮะ ทำพี่เกตเหรอ เป็นทำพี่เกตแล้วมาดีกับพี่เกตเหรอขอโทษพี่เกตก่อน ขอโทษก่อนค่ะ เร็วๆไหว้พี่เกตก่อนค่ะ ขอโทษก่อน เร็ว เร็ว ไหว้พี่เกตก่อน ขอโทษดูยังหาเรื่องดู ดู
เอาขาเรา แล้วเราก็ตกตินะโอ้ขาเรา ไม่ โอ้ขอเรานี่ ไม่ โอ้ขอ
สเก็ต
เรา
สวัสดีค่ะเคเคซี่ค่ะวันนี้
โอ้ขอ
สเก็ต
ก็อยู่กับเกมตอกส้นนะคะ
เรา แบบนี้
สวัสดีค่ะเคเคซี่ค่ะ
ไม่ใช่แบบนี้แบบนี้
เฮ้ยไม่ใช่
ใครทำพี่เกต
แบบนี้
ใครทำพี่เกตเมื่อกี้
แบบนี้นี่
สเก็ต
ไม่มีทาง
ใครทำพี่เกตเมื่อกี้ ตีเลยพี่เกตให้พี่เกตตีไหม เอ้าทำพี่เกตแล้ว
ไม่ให้ดู ถ้าตีไม่ให้เลย
อ้าว อย่าทำน้องพี่เกต อย่าทำพี่เกต